โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ก่อนเนาะ
ครับเอาผมไปก่อนเลย
ของมิวเล่นเป็นวานิสาค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงกินสามี คือจะแต่งกับคนไหนก็จะ ตายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเก่งมั่นใจอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีหลายบทบาท เพราะว่าด้วยสามีหลายคนอะไรเงี้ย เราเลยต้องแบบว่าเหมือนทำหลายอย่างในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างต้องไปศึกษาไหมคะคนที่เคยมีสามีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราไม่ได้ไปศึกษากับคนที่มีสามีมาแล้ว เราไปศึกษาว่าดวงกินผัวนี่มันมีจริงหรือเปล่า มียังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs>
เอา พี่โป๊ป
แต่มันก็มีจริงนะดวงเนี้ย
ผมก็เป็นดวงกินภรรยาครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย <laughs>
เป็นคนดวงซวย ก็เป็นคนดวงซวยแบบทำอะไรก็ไม่ดีอยู่กับเจ้านายเจ้านายตายหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาเจอกันระหว่าง ดวงกินผัวกับ ไอ้โจตัวซวยอือฮึ
กับ
ว่าใครจะ
แย่กว่ากัน <laughs>
แย่กว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างในการทำงานร่วมกัน
ก็คิดว่าน่าจะง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่า
อือฮึ
มิวกับพี่โป๊ปก็คือแบบเหมือนค่อนข้างจะสนิทกันแล้ว ก็เลยแบบว่าไม่ต้องเกรงๆอะไรกันแล้ว แล้วก็คุ้นเคยกับพี่คิงกับทีมงานแล้วด้วย
เรื่องนี้ต้องมีปะทะคารมหรือว่าอะไรกันเยอะแยะมากมายไหมคะ
ปะทะคารมในแง่ของแบบแรกๆเจอกันก็
เป็น
เหมือนกับ เราจะเข้าไปสืบชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คอยแบบ สืบว่าเราจะมาสืบอะไรเขาแบบเขาจะเป็นคนชอบลงไม้ลงมืออะ
ใช่แบบเอะอะไรก็แบบตบหัวอะไรอย่างงี้ <laughs>
คือตัวนางเอกจะเป็น ตบหน้าทิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบแนวตลกนิดนึงประมาณนั้น
จะน่ารักน่ารักค่ะ
มากกว่า
ฟินไหมคะเรื่องนี้
ฟินฟินฟิน
เป็นพี่
ฟินคนละแบบอันนี้จะแบบยิ้มไปฟินไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านบทแล้วก็จะมีมุมแบบ
ใช่
หอมแก้มกันอะไรก็มี
คือเรื่องนี้พี่โป๊ปเขาจะน่ารักมากเขาเป็นคนแบบดูแบบ
แล้วทำไมปวรรุจไม่น่ารักเหรอ
ไม่มันแบบว่าคนละแบบกันอันนี้มันจะแบบว่ายังไงอะ
อ๋อ เป็นแบบว่าเป็นผู้ชายคอยช่วยเหลือ
<chuckles> เออคอยช่วยเหลือตลอดเลยอะเหมือนเป็นฮีโร่เลย
คอย ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
ค่ะ
เรียกว่ากลับมาจิ้นกันคราวนี้ก็จะสมใจแฟนๆเลย
ค่ะหวังว่าจะสมใจแฟนๆ
หวังว่าอย่างนั้น
<chuckles>
แต่ดูเหมือนน้องมิวจะเปลี่ยนลุคเซ็กซี่มากขึ้นนะคะเรื่องนี้
อ๋ออันนี้ก็ไม่เชิงเซ็กซี่หรอกแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างทันสมัยแบบว่า ผู้หญิงเก่งมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องไปคุมบ่อนบ้างเป็นตัวเจ้คุมบ่อนแล้วก็แบบ เข้าวังไปดูแลแม่สามีแล้วก็แบบมีมุมแบบธรรมะธัมโมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบหลายหลาย character หลายบทบาท
แล้วอย่างพี่โป๊ปเล่นเป็นนักสืบเนี่ยค่ะต้องทำการบ้านเยอะไหมคะ
ครับ มากมากเลยก็คือ ผมก็พยายาม ดูหนังใหม่ๆดูหนัง comedy ดูจังหวะดูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแล้วก็ การเป็นนักสืบมันก็ต้องปลอมตัวหลายๆแบบมีทั้งเป็นคนแก่บ้างเป็น ใส่วิกปลอมใส่หนวดอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ดูตลกๆดีก็คงจะ อ่านบทเยอะๆมากกว่าเพราะเรื่องนี้บทค่อนข้างจะยาวแล้วก็เป็นนักสืบต้องวิเคราะห์อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับบทต้องแม่นนิดหนึ่ง
สุดท้าย ฝากละคร
ครับผม
ก็ฝากละครเรื่องรักออกฤทธิ์ด้วยนะคะก็มันจะเป็นละคร romantic comedy ซึ่งเป็นแนวใหม่ที่มิวไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็พี่โป๊ปก็จะ character อีกแบบหนึ่งที่พี่โป๊ปไม่เคยเล่นมาก่อนก็ต้องลองดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าเรื่องราวน่ารักแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
อืม ครับติดตามด้วยครับ
อะไรมอง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว